สวัสดีตอนเช้าวันนี้ก็อยู่กับผมจ่านกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพา ไปดูครับซันคอนัวหลังจากที่เราเข้าคู่ได้หนึ่งอาทิตย์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะครับก็เป็นซันคอนัวของเราครับที่ว่า เราจับเข้าคู่ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็เขาก็ตอนแรกครับเขา ทะเลาะกันนะครับเขาแต่ว่าเขาไซ้ขนให้กันนะครับ พอเขาไซ้ขนให้กันเสร็จเขาก็ตีกัน ผมก็จับเขาแยกออกนะครับ พอจับเขาแยกออกปุ๊บ ผมก็ แยกไว้คืนหนึ่งนะครับ พอตื่นเช้ามาผมก็ มาจับเขาใส่ใหม่ครับ พอจับเขาใส่ใหม่ครับเขาก็อยู่ด้วยกันได้ครับ แต่ต้องมานั่งเฝ้านะครับ พอนั่งเฝ้า พอเขาเห็นคนครับเขาก็ไม่ตีกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยลองปล่อยดูครับ เขาก็เข้าคู่กันได้แล้วนะครับ ตอนนี้ครับเขาก็อยู่ด้วยกันได้ครับ แต่ตอนแรกที่เขานะครับเขาห่วงรังครับเดี๋ยวเราไปดูรังก่อนว่าในรังเขามีอะไรบ้างครับ นี่ครับรังเขา ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเขาพากันนอนในรังครับเขาก็เข้าไปนอนในรังกันนะครับ แต่เขาห่วงรังมากครับแล้วตัวนั้นจะเป็นตัวเมียนะครับ ที่ผมรู้ว่าเป็นตัวเมียก็คือ ตัวนั้นผมตรวจเพศแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ยังนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวเมียทั้งคู่ หรือว่าจะเป็นผู้เมียนะครับ ก็เลย ลองจับเขาเข้าคู่กันดูครับ พอดีผมต้องการใช้กรงนะครับ พอดีผมต้องการใช้กรงก็เลย จับเขาเข้าคู่กันนะครับ แต่ว่า สังเกตวันแรกที่ผมจับใส่กันนะครับ ก็คือตัวเมียนะครับ ตัวเมียนะครับ เขา พยายามจะ ให้จะผสมกับตัวนี้นะครับ เขาเอาตูดมาถู ใส่กันนะครับ เขาถูกันอยู่ประมาณ นาทีกว่าๆนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณนาทีหนึ่ง ตัวนี้หนีนะครับ ตัวนี้หนี พอตัวนี้หนีเสร็จปุ๊บเขาก็ทะเลาะกันนะครับ ผมเลยไม่ทราบว่าตัวนี้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ แต่ว่า สังเกตนะครับ สังเกต ก็คือตัวนี้เขาสีเขาจะ ดูสดกว่านะครับ ดูสดกว่าแล้วก็ สีปีกเขาก็จะเหลืองกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะออกไข่ไหมครับ หรือว่า ถ้าเกิดเขาออกไข่แล้วจะมีเชื้อไหมหรือว่าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ แต่จะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวนู้นผมตรวจ เพราะว่าตัวบนนะครับตรวจเพศมาแล้วเหลือตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเขาออกไข่หรือว่ายังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดตามวิวัฒนาการของคู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่า เขาจะ มีการผสมพันธุ์กันไหมหรือว่าเขาจะ มีลูกให้หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me.